ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ZainX นะครับ ก็ตามสัญญาไว้นะผมก็ไปอ่านมาให้แล้วนะครับสำหรับ 3 ภัยพิบัติประจำ ด่านนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะพยายามพูดแค่ในส่วนที่จำเป็นต้องสอนจริง ๆ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะสับสนระหว่างผมพูดเล่นกับผมพูดจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ไปกันที่จุดที่มีการอันนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจุดแรกจะเป็นจุดต่อไปนี้นะครับ การอติครั้งนี้ให้ทุกคนปล่อยนะครับ ปล่อยเลยนะครับ อย่ากดอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้มันเก็บลูกไฟจุดนี้แล้วก็ขึ้น bonus time ไปแบบรวดเร็วนะครับ เพื่อการเพิ่มระยะทางนะ ถ้าเราเผลอไปกระโดดอะไรอย่างนี้นะครับ เราอาจจะทำให้เก็บลูกไฟช้าลง แล้วก็ใช้อิทธิฤทธิ์ของลูกไฟได้ไม่คุ้มนะครับ ซึ่งจะมีผลกับการเก็บขวดเลือดที่ 4 ของเรา โอเค มาจุดนี้นะครับ จุดนี้สำคัญมากๆนะครับ ให้ทุกคนตั้งใจดูดีๆนะครับ โอเค เริ่ม ให้ทุกคนนะครับ เดินผ่านแท่นแรกนะครับ พอผ่านแท่นแรกให้กดกระโดด1ครั้งนะครับ พอจะจบแท่น2ให้กดกระโดดอีก2ครั้งนะครับ เราจะมายืนบนแท่นนี้แล้วเราก็จะกดกระโดดอีก2ครั้งเพื่อดึงลูกไฟให้ช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับสำหรับ เทคนิคของผัดนี้นะครับ ถ้าใครดูหรือฟังไม่ทันก็ให้กลับไป กอดูใหม่นะครับ โอเค จบแล้วทีนี้ก็บ่นได้แล้วนะครับ คือเมื่อกี้ทุกเทคนิคมันจบหมดแล้วนะครับ มีแค่2เทคนิคก็จริงแต่เชื่อผมครับ ลองไปทำจริงๆดูนะ โคตรยากนะครับ กว่าผมจะไขเทคนิคได้แบบเมื่อกี้ไอ้ที่บอกว่ากระโดดข้ามนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนั้นผมไขเองนะ ผมไม่ได้ไป ดูมานะ ผมคิดเอาเองนะครับแล้วมันก็ได้จริงๆด้วยนะครับ ก็ใช้ตามผมนะครับ ก็นี่ครับ ดูกดยื้อ2ครั้งปึ๊บปึ๊บนี่ครับ จะเก็บขวดเลือดขวดที่4ได้ทันแบบเป๊ะๆนะครับ คือปกติน้องควายเนาะ <laughs> ไม่อยากเล่นอย่างนั้นเลย คือน้องควายเราจะเป็นจังหวะ3ขวดเลือดใช่ไหมที่ทุกคนชินกันนะครับ แต่ว่า ในด่านนี้มันเป็นเซตพิสดารครับ น้องเก็บขวดเลือด4ขวดเลือด แล้วคะแนนมันก็ work ด้วยนะครับ ก็ดึง Elderberry มานะครับ Elderberry จะทำเป็นในฐานะของผัด2ที่เก็บขวดเลือด0ขวดนะครับ ก็คือใช้ skill แบบไม่เก็บขวดเลือดไปเลยนะครับ ก็ ถ้าใครมี Strawberry Stick ก็แนะนำให้ใช้น้อง Strawberry Stick นะครับ เพราะคะแนนจะโหดกว่านี้ประมาณ10กว่าล้านเลยนะ นะครับ โอเคก็ มีแค่นี้นะครับ ผัดนี้สามารถ นำไปเล่นตามกันได้เลยนะ ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าเป็น Strawberry Stick นะครับก่อนจบ ulti เลือดมันจะประชันชิดกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ Elderberry นะครับ ก็จะชิวๆ แต่ว่าคะแนนมันจะน้อยกว่านะครับ แนะนำให้ใช้ Strawberry Stick นั่นแหละนะครับ ก็ Alternative ผัด2ของอันนี้นี่มีเยอะมากเลยนะมีตั้ง4ตัวนะ ผมแปะไว้แล้วนะครับ โอเค ยื้อท้ายไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราไปต่อกับผัดต่อไปกันเลยครับผม โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ผัดยุกวากับมาร์ชเมลโล่กันนะครับ ใช้สมบัติเป็นแผนที่กับเครื่องยนต์นะครับ จริงๆผัดนี้ไม่ได้ยากเลยนะ มันไม่ได้ยากเลย แค่ต้องรู้จังหวะตอนท้ายนะครับ ก็ปัญหาที่หลายๆคนติดกันจะเป็นคะแนนมันไม่สูงเหมือนกับที่ top board เขาทำกันได้นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีความลับที่น่าตกตะลึงมากที่คุณควรจะทำนะครับ โอ้โห ผมอึ้งจริงๆตอนเซตนี้มาแรกๆ โอเค เราไปดูกัน ก็จุดเทคนิคมันจะอยู่ตอนจะจบผัดนี้นะครับ เป็น skill สุดท้ายพอดีนะ เพราะนั้นคลิปมันก็จะคูณ5อย่างนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรระหว่างทางเลย โอเคนะครับ จุดนี้ก็เตรียมนะครับ เตรียมนะครับหลังจาก skill นี้แหละเทคนิคจะมานะครับ พอ ulti จะจบนะครับ ให้ทุกคนเตรียมกดกระโดด2ครั้งอย่างนี้นะครับ ให้เลือดได้เลือดจากกล่องเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด skill ยุกวาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ทุกคน ก็แค่นี้นะ คือเทคนิคมันน้อยแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับมันอึ้งหน้าอึ้งพอสมควรนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมกดได้แค่2ครั้งนะ แต่แค่2ครั้งก็คะแนนโหดมากๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสามารถกด3ครั้งได้ไหมนะ คือผมพยายามมาหลายรอบแล้วผมกด skill ยุกวาครบ3ครั้งในจุดเมื่อกี้ไม่ได้สักทีนะผมไม่รู้ว่ามันกดตันได้กี่ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็ มาร์ชเมลโล่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามไปเซตต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ผัดยูนิคอร์นกันนะครับ ก็ผัดยูนิคอร์นนี่ผมว่ายากสุดใน3อันนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มค่าจะเล่นที่สุดด้วย เพราะคะแนนมันค่อนข้างจะน้อย นะครับ ก็ดูเอาสนุกหรือเล่นเอาสนุกเฉยๆนะครับ ก็จริงๆมันต้องใช้เป็นสมบัติสปอตไลท์เนาะ แต่ผมมีไม่ตันนะครับ มีแค่เวล9นะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้เป็น combo ของน้องแกเลยนะครับ คะแนนก็ถ้าใช้สปอตไลท์จะมากกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่คุ้มกับการเล่นอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นไปเร่งวิดีโอ โอเคนะครับ ก็การ ulti ของยูนิคอร์นครั้งนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ บินกลางๆจอนะครับ เก็บลูกไฟอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ บินสูงๆครับ ให้เก็บ bonus time ให้ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จากนั้นใน bonus time นะครับ ให้ทุกคนนะครับ หลบลูกไฟอันแรกนะครับ ก็นี่ ย้อนไปปุ๊บนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันอื่นก็เก็บปกติเลยนะครับ ก็มันจะเสียวๆเวลาหมดเลยนะ แต่มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรยากมากนะครับ ไม่ถึงขั้นต้อง slow ก็ได้นะครับปุ๊บลงมาอย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ยูนิคอร์นก็จะไม่ไปเก็บขวดเลือดขวดที่3แล้วนะครับ นั่นเอง นี่นะครับช็อตนี้ยูนิคอร์นก็จะเห็นไหมครับ ตายก่อนขวดที่3พอดีนะครับ แล้วเกฟฟุตก็จะมาเก็บได้นะครับ ส่วนเกฟฟุตก็เล่นปกติเลยนะครับ ไม่มียื้อท่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ยื้อท่อยื้อหลุมนะครับ เพราะว่า นี่เห็นไหมครับ มันได้เลือดจากหีบนะ จากจุดเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่วินะครับ น้องได้เลือดจากหีบพอดีนะครับ ทำให้น้องไม่ต้องยื้อท้ายจบอะไรเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เส้นนี้ โอเคนะครับ ก็นี่เพื่อเป็นหลักฐานว่ามันได้จริงๆนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม skill แบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปยื้ออะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปยื้อชน ไม่ต้องไปยื้อตกอะไรเลยนะ skill แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่าเล่นนะครับ เซตยูนิคอร์นไม่คุ้มที่สุดแล้วในผัดทั้งหมดนี้ครับ แถมยังยากที่สุดด้วย จึ๊บนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมคะแนนคือไม่คุ้มเลย รอติดตามชมคลิปหน้านะครับ จุ๊บมั่ว